ไม่ใช่รังแกเขา เอาใหญ่แล้วนะชายน้อย ชายน้อยนี่ไม่ได้เรื่องนะ เอาใหญ่แล้วนะอย่าให้แม่เดินเข้าไปนะ เจอหนักนะหนักนะถึงขั้นสลบนะ เหมือด นี่คือวิธีการข่มขู่ผ่านไป23 นาทีเหลืออีก7 นาที มันช่างไวเหมือนโกหกเลยนะคะความสุขเนี่ย <laughs> มันผ่านไปไว <laughs> เหลืออีก7 นาทีนะคะ จงให้สงสาร เห็นใจในรักที่ภักดี รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าเฉลียว รักเอ่ยรักเดียวที่พี่เคยปองเป็นสิว ที่ต้องออมต้องออมถนอมใจน้อง มีทำคุณข้อง ระหว่างนี้ก็ดึงไปด้วย มีทำไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ศัลยกรรมเราก็ใช้มือ <laughs> มีทำคุณข้องมองใจ เห็นนกน้องบอกว่าไม้พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าฟ้าพี่ก็ว่าฟ้าดังตาดวงใจ แม้มีได้ปรารถนาจะสอจะหาให้พันทันใด มิทำให้เครื่องใจไม่ขัดเครื่องใจให้เครื่องเลยเชียว พี่เอ๋ยแม้รักน้องมันสัญญา สัญญาสัญญาสัญญา จะรักน้องแนบอุรารักเดียว รักเดียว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  ความรักไม่เคยสักแม้ นิดเดียว หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วหรือ ที่จะยึดถือ <laughs> เป๊ะเลยนะคะเป๊ะเลยค่ะ ไม่นานไปแล้วจะทำเสื่อนใจ เจ้า เอ๋ย เชื่อเถิดนาดวงใจ รักเอ๋ยน้องเองอู้อากาศดีดีเย็นเย็นอยากจะนั่งอยู่ถึง คิดไม่ผิดเลย มาพบปะกับพี่น้องตอนเย็นเนี่ย <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีคนสองคนนั่นก็คือพี่น้องเรานะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีพี่เขาก่อนสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะไม่มีใครมาคุยกับคุณแม่เลยหนูก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ <laughs> หนูรักแม่ <laughs> รักเดียวรักมี พี่ไรลีคนเดียวอ่ะหนูรักพี่ไรลีค่ะหนูรักพี่ไรลีที่สุดเลยพี่ไรลีมาทุกวัน <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่ไรลี <laughs> รักเอ้ยน้องเอ้ยอ่ะแม่จะทำอย่างนี้ให้ อ่ะแม่จะนวดแม่จะนวดอ่ะขอแม่นวดก่อนนะ รักเอ้ย รักเดียวรักเดียวที่พี่ไปปอง ทำไปดีกว่าอยู่เปล่าๆดีไม่ดีก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆพี่ต้องออมต้องออมถนอมใจน้อง ไม่ทำคุณคงมองใจ เห็นนกน้องบอกว่าไม้พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าปลาปะโทษยายบ้าเห็นปลาเป็นปู <laughs> พี่เอ้ยแม้นรักน้องมันสัญญา สัญญาสัญญาสัญ